เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระนรนตนตรัยเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แน่วมุ่งตรงถนทางปฏิบานกันทุกๆคนนะลูกเนะให้นัน่งขัดสมาธ เดี่ยวขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวาจดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพ่อสบายสบายหลับ ตาของเราเบาๆค่อนลูกพอสบ,สบายไม่ถึงกับเปลือกตาปิดสนิทนะจ๊ะหลับตาเบาๆป,ปลือตานิดหน่อยนะจ๊ะ ไปถึงกับเปลือกตาปิดสนิทแล้วก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีปรับท่านั่งให้ถูกส่วนแล้วก็ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวตั้งแต่ครามเนื้อบนใบหน้าศีสษะ ลำคอบาไหลาแ่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือให้ผ่อนคลายคลามเนื้อบริเวณลำตัวขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้าก็ให้ผ่อนคลายแล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาดบริบสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเาเรียน เรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้กลายความผูกพันแล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุม ติศูนกลางกายฐานที่เจ็ดใจที่ประกอบไปได้วยเห็นจำคิดรู้กระาจากระจายไปในที่ต่างๆคิดไปในเรื่องราวต่างๆนำกลับมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆีิศูนกลางกายฐานที่เจ็ดอย่างเมาเมา สบายสบายศูนย์กลางกายทาที่เจ็ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับทิ่นเหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะเป็นตาแหน่งที่สำคัญนะเป็นที่หยุดใจของเรานะจ๊ะในตาแหน่งเดียวกับ ที่พระสัมมาสมัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นับประสงค์ขายพระองค์ไม่ท้ว่วไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียวเมื่อท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งใจท่านก็จะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ ตรงศูนยกลางกายฐานที่เจ็ดที่อยู่ในกลางท้องเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะใจท่านนิ่งอยู่อย่างนี้แหละหยุดนิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นเหนือจากนี้นะ ถ้าใจองท่า้กรเคลื่อนก็ไปสู่ภายในตกศูนย์ก็ไปสู่ภายในแล้วก็มีดวงทำลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆเหมือนกับเพชรที่เจริญในแล้วแลวไม่มีตำหนิเลยกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามที่ยังวันแต่ว่าสเย็นไม่แสบตาไม่จ้าตาซึ่งทนเรียกว่าดวงปรมมรรคในดวงธรรม,มานุปัสสิปทานมาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ความสว่าง ละใจจะคันนิ่งอย่างเดียวเรื่อยไปเลยเนิ่งในกลางดวงประตมมมักกระทั่งผ่านเส้นทางสายกลางภายในเป็นแนวดิ่งลงไปเีเ่าถึงดวงธรรมต่างๆเช่นดวงศีสมาธิปัญญา โวิมุตดแล้วก็โวิมุตติญาณทาัศนนะ์และก็เข้าถึงในในใกายในกายจนกระทั่งบรรลุอนุตมมมมตรสัมมาสัมพุทธญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อท่านบรรลุแล้วทั้งกระนาโมตายทอดในพระสาวกทั้งหลาย เมื่อทำตามคำสอนของพระองค์แล้วก็ได้บรรลุมรคนิพพานตามพระองค์ไปด้วยเพราะนั้นศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้จึงเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตที่เด็กเกิดมาเป็นมนุษย์ พระพุทธศาสนานะจ๊จะนี่ตำแหน่งนี้สำคัญกว่าทุกตำแหน่งเราจะทั้งนำใจกลับมาหยุดนิ่งๆนุน่มๆอ,อยู่ที่ตรงนี้นจึงจะเรียกว่าเดินตามรอยของพระสมมาสมพุทธเจ้า ก็จะนั้นให้เราข้อใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แล้วคํากำหนดบริกรรมมาในมิตรขึ้นมาในใจจะเป็นดวงใสๆสรละจะเป็นองค์พระแก้วใสๆเป็นตัวแทนของพระสมมุมทิเจ้าก็ได้นะจ๊ะให้ตรึก นึกถึงดวงใสใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใสรหรือตรึกนึกถึงองค์พระใสใสใจหยุดอยู่ในกลางองค์พระใสใสพร้อมประคองใจให้หยุดนิ่งได้บริกรรมภาวนา ในใจเบามบาว,ว่าสัมมาอรหังสัมมาอรังสัมมาอรังทุกครั้งที่เรภาวนาสัมมาอรังจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใสหรือองค์พระใสใส ควบคู่กันไปนะจ๊ะใหญ่เผลอไปคิดเรื่องอื่นจนกว่าใจจะหยุดนิ่งพอใจหยุดนิ่งถูกส่วนก็จะตกสูยนเข้าไปสู่ภายในแล้วก็เห็นไปตามลำดับเช่นเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกที่ท่านได้เห็นได้เข้าถึง ตามกําลังแห่งบุญบารมีของแต่ละคนนะจ๊ะวันนี้เป็นวันดีเป็นวันพระสมมาสมุทิจาที่เราคุ้นเคยกับคำว่าวันวิสาขบูชาคือวันประสูติตรรุปรินิพาน ของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้เป็นวันเดียวกันเราต้องทำใจให้สใสใสนึกถึงพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าให้ได้ทั้งวันเป็นอารมณ์ที่เรีกว่าเจริญพุทธานุสติ ซึ่งเราได้ศึกษามาพอสมควรแล้วในแง,ทงน่ทางด้านปริยัติทางด้านวิศัดีแต่ในแง่ของการปฏิบัติแล้วมีสิ่งที่ลึกซึ้งนักและก็นา่าอัศจรรย์ที่การประสูตริสรุป้ปรินิพานของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้า ของเราพระองค์นี้นี่ยท่านในแง่การปฏิบัติแต่เดิมท่านก็เป็นกายละเอียดเป็นเทพบุตรโยบ,บนสวรรค์ยันดุสิตที่เทวดามื่นแล้วก็ทาาได้กราบอาราธนาให้ท่านมาบังเกิดขึ้นเป็นพระสมมาสุตุจักปะเถงวาระที่บุญบาร,รมีของพระองค์ ซึ่งเต็มเปี่ยมแล้วจะได้ส่งผล่ันก็เคลื่อนย้ายเมื่อตรวจตาดูถึงปัญจมหาวิโลกันนะซึ่งเราก็ได้ทราบก,กันอยู่แล้วและก็ได้เคลื่อนเข้าสู่คันของพุทธบิดาที่ปากช่องจงมูก แล้วก็เคลื่อนไปตามฐานต่างๆที่หัวตากลางาคักศิษะเพดานปากปากช่องคอเหนือลูกกระเดือกไปที่ฐานที่หกระดับเดียวกับสะดือแล้วก็ไปตั้งอยู่ที่ฐานที่เจ็ดของุทธบิดา เพื่อดึงดูดให้ไปหาพุทธมารดาจะได้ประกอบท่าทางส่วนหยาบห่อหุ้มกายละเอียดเอาไว้ซึ่งการที่จะบังเกิดเป็นกายมนุษย์หยาบนั้นใจของทั้งสาม,มคือพุทธบิดาพุทธมารดาและพระลมอโพธิสัตว จะต้องหยุดกันเป็นจุดเดียวกันในสศูนกลางกายทานที่เจ็ดของนาำพุทธบิดาพุทธมารดาจึงจะมันเกิดขึ้นมาได้และก็ห่อหุ้มโดย้าตามส่วนหยาบก็เกิดเป็นกายของเจ้าชายสิทธ,ธัตถะเพราะฉะนั้นการมาเกิดขึ้น ของพระองค์ในด้านการปฏิบัติก็ังเกิดขึ้นที่สูงกลางกายฐานที่เจ็ดและเมื่อวันตัสรูเป็นประสัมมาสมาธิจา้าใจของท่านก็ามาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละที่สูงกลางกายฐานที่เจ็ด จ้กระทั่งได้บ,บรรลุอนุตตร,รสัมมาสัมพธิยานเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อถึงวันทุดท้ายแห่งพระชนชีพของพระองค์จะดับขันธบริณีพานใจท่านก็ติดอยู่ในสูนงกลางกายฐานิจิต ตั้งแต่วันตัสรุธรรมเรื่อยมาในกลางกายธรรมบาลานตสมมตุจาเมื่อดับขันต่างๆทุกทุกขันหมดแล้วใจของ,งขอท่นมมานก็ตกสูขก็ไปสู่ภายในกายธรรมบาลานตสมมพุจาตกสูนแล้วก็ ดับขันตปฏิิปานไปบางเกิดในอายตนานิพานเพราะนั้นศูนย์กลางกายตาที่เจ็ดนี้ในแง่ของการปฏิบัติจะตรงกันในตำแหน่งเดียวทั้งประสูติสัลุแล้วก็ปร,รินิพพานตลาดพระชนชีพตั้งแต่สัสลุธรรมเป็นพระสมมาสมุทิเจ้า หัวข้อธรรมมีมากมายถึง8 4 4 0 0มระธรรมขันธ์ันจะเริ่มต้นอย่างไรกันแล้วแต่เพื่อเทศนาสั่งสอนกับผู้มีบุญที่เป็นทั้งมนุษย์เทวดาศพหมหรือสรรพสัตว์ทั้งหลายตอนสุดท้ายก็จะต้องมาลงอยู่ที่สูงกลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ เพราะการบรรลุมรรคผลนิพพานนั้นมีอยู่ที่เดียวคือที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเพราะฉะนั้นหัวข้อทำอะไรต่างๆที่บางเกิดขึ้นก็เป็นไปเพื่อนำสรรพสัตว์ทั้งหลายได้หลุดพ้นจากทุกทั้งปวงต่างกำลังแห่งบารมี ยังต่ำก็เป็นกัลยาณชนเป็นคนดีที่เราต้องการมีศีลห้าเป็นปกติมีศีลแปดในทุกวันพระแล้วก็สั่งสมบุญบารมีแั้งทานศีลภาวนาเป็นต้นเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีของเพื่อนมนุษย์ถัดมาก็ เป็นชาลาภีบุคคลได้กเก่าถึงอโลภชาและอรูปชามีใจตั้งมั่นอยู่ภายในสูงกว่านั้นก็เป็นโคตรภูบุคคลคืออยู่ครึ่งทางระหว่างความเป็นปุถุชนและความเป็นพระอริยเจ้าคือเลยความเป็นบุถุชน แต่ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าโดยมีพระรัตนตรัยที่บังเกิดขึ้นภายในเห็นชัดใสจำอยู่ตลอดเวลาทั้งหลับตาลืมตานั่งนอนเย็เนเดินได้เห็นธรรมกายโคตรภูหน้าตักยอนกว่าห้าวานิดหน่อ่อชัด ใส่แจมกระจางอยู่ตลอดเวลาขั้นถัดไปก็เป็นพระโสดาบันมากพระสกะทาคามีบุคคลบ้างพระอนาคามีบุคคลและก็เป็นพระอรหันต์บุรุอรหัตผล คำสองของพระองค์ทําให้ผู้ที่มีบุญปฏิบัติต่างวัสอนล้วนเกิดประโยชน์ทั้งประโยชน์ปัจจุบันประโยชน์ในอนาคตและก็ประโยชน์อย่างยิ่งคือดับทุกข์ได้ขจัดกิเลสอาสวะไ้หมดสิ้นไปได้เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันดี บประสมมาิปุจจาที่เราคุ้นเคยว่าวิสาขบูชาลูกทุกคนจงเป็นชาวพุทธที่หนักแน่นยืนในคำสอนของพรสัสมมตสปุจจาในวัฒนธรรมของชาวพุทธก็จะต้องมาระลึกนึกถึงรสัสมมติปุจจาเป็นอารมณ์ให้ได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน ในช่วงเช้านี้เนี่ยให้นึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ที่กลางกายฐานที่เจ็ดดังกล่าวจะเริ่มต้นจากดวงใสๆและองคพระใสๆก็ได้เพื่อที่จะชำระก,กายวาจ,จาใจใจเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์จะได้เหมาะสมที่จะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำนานรักษาศีลหรือจ,จะเจริญภาวนาเป็นต้นอันทีสงนี้ก็จะยิ่งใหญ่ไพศาลทำน้อยก็ได้บุญมากทำมากก็ได้บุญมากยิ่งขึ้นไปตามลำดับเพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้ให้ลูกทุกคนประคองใจให้หยุดนิ่ง ให้ใจหยุดใจนิ่งให้ใจใสใสอย่งที่ได้แนะนำมานะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนียจ๊ะ